หวัดดีผมคาวบอยเอง
เจอรี่เอง
แวกแวก และพวกเราก็ออกมาจากชั้นใต้ดินของเหล้าขาวที่น่าจะส่งพวกเรามา
นี่คือพอดแคสต์ทอล์กทัวร์
เจอรี่ไม่มีใคร get มุกนั้นหรอก แล้วก็แบบพอดแคสต์นั่นแม่งโคตร cringe เลย
แหวกแหวกอ้าว แล้วเองมีรายการชื่ออะไรดีกว่านี้ไหมล่ะ
โหนกระแสยินดีต้อนรับ
นั่นมันโคตรแย่เลย เป็นยังไงถ้าเกิดฉันจะตั้งชื่อว่าไม่หมน
คือสรุปเลยพวกเราอยู่ในกล่องสีขาว
ใช่พวกคนอยู่ในกล่องสีขาวนั่นแหละ
ว่าแต่นะคุณคือใคร
คำถามแรกพวกคุณคิดว่าการคัดออกของคุณมันแฟร์ไหม
ไม่เลยคนที่โหวตผมเพราะเขาหมั่นไส้
ฮาเจอรี่เสมอโหวตด้วยทำไมฉันต้องออกล่ะ แวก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 
อ้อคุณถามงี้แสดงว่าพวกเราจะได้รีจอยใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวนั่นเสียงไงละ
นี่ก็คือการสัมภาษณ์แล้วกันนะ เอ้าแล้วก็เพศคุณคืออะไรด้วย
ผู้ชาย
น่าจะผู้ชายแหวก เยี่ยมแล้วคุณก็อยู่ที่นี่ก่อนนะพวกเราจะต้องไป
เดี๋ยวอย่าไปดิพวกเราอยากมีเพื่อน
พบเป็นเพื่อนกับคุณได้นะ ไม่ใช่ว่าเองตายไปแล้วเหรอ และอะไรคือ182ไม่น่าสำคัญหรอกเพราะฉันโยนทิ้งไปแล้ว ฉันรู้ว่าพวกคุณอยากออกแต่ว่า episode 5ยังไม่มาเลยเอางี้ฉันจะให้ sneak peek ให้กับพวกนายนะ
แค่นั้นแหละฉันจะไปคุยกับไอ้หมอนั่นแล้ว
โชคดีแล้วกัน